ครับ สวัสดีครับ FC ที่ติดตามนะครับ รถไถจิ๋วของหนุ่มอุดรเขยนครพนมนะครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวเฮามาอัปเดตเรื่องการติดหัวตัดหญ้าของป้านิดนะครับ ว่าติดตั้งออกมาแล้วจะออกมาในรูปแบบใดนะครับ เบิ่งกันเลยครับ ครับผม หัวตัดหญ้าที่ผมบอกนี่ครับ ก็คือจะเป็นหัวตัดหญ้าแบบรถเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ต้องมีการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือทำงานได้แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าระยะชักของใบมีดนะครับ มันจะกินหญ้าอยู่แค่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ มันจะกินหญ้าอยู่แค่นี้นะครับ มันใช้บ่ได้นะครับ อันนี้มันใช้งานบ่ได้นะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ขาดเลยนะครับ ขาด แต่เพียงแต่ว่าระยะชักของตัวนี้นะครับ มันเหวี่ยงน้อยเกินไป มันก็เลยเฮ็ดให้ตัวนี้ระยะที่เหวี่ยงมันเหวี่ยงนิดเดียว เราต้องยืดตัวนี้ให้มันยาวขึ้นนะครับ พอมันยาวขึ้น ระยะที่มันเหวี่ยงมันก็จะเหวี่ยงได้ยาวขึ้นนะครับ ตัวใบเกี่ยวข้าวก็จะเหวี่ยงได้ยาวขึ้นนะครับ ไอ้ตัวนี้บ่ต้องแก้ละนะครับ เราจะแก้แค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ติดตั้งออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ใส่ใบมีดทั้งหมด 10 ใบนะครับ ใบตัดหญ้านะครับ ใบ ก็จะเปลืองแน่นะครับ ถามว่าเปลือง ก็นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบนะครับ 10 ใบ ใบละ7เซนครึ่งนะครับ ความกว้าง7เซนครึ่ง ก็อยู่ที่ 75 เซนนะครับ 75 เซน ใบมีดตัวนี้ 75 เซน ชักเข้าชักออกก็จะอยู่ประมาณในระยะประมาณ 80 เซนนะครับ ครับ ตัดหญ้าได้ความกว้างประมาณ 80 เซนนะครับ การทำงานก็อย่างที่บอกครับ ก็คือตอนนี้ผมเอาสายพานออกก่อนเนาะ ก็คือเนี่ยระยะที่เขาจับอยู่นี่ก็คือเป็นระยะที่ สายพานจะย่อนนะครับ เขาดึงมาสุด อันนี้ถ้าเขาจะทำงานนะครับ จะทำงานตัดหญ้า เขาก็ปรับตัวนี้ลงนะครับ ให้มันอยู่แค่ ล็อกที่2นี่ครับ แค่ล็อกที่2ก็พอนะครับ นี่ครับ ข้อเสียของใบมีดตัวนี้ก็คือ มันตัดหญ้าจนสุดเลยบ่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ติดไอตัวหัวจรวดนะครับ หัวจรวดจะเป็นตัวค้ำดินไว้นะครับ อันนี้เขาก็รอติดตั้งขาสกีนำ อย่างที่บอกครับ ติดตั้งขาสกีก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ของกระพึ่งเข้ามาคือกัน นะครับ ก็คือตัว เรซินนะครับ ที่จะเอามาเฮ็ดเป็นไฟเบอร์กลาสครอบตัวนี้นะครับ เรซินก็มาถึงแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็น่าจะส่งให้ป้านิดได้บ่เกินวันเสาร์นะครับ มื้อนี้วันหยังครับ มื้อนี้วันจันทร์นะครับ มื้อนี้วันจันทร์ วันเสาร์ก็คิดว่า วันเสาร์ก็บ่ มีหยังเปลี่ยนแปลง ก็น่าจะเสร็จนะครับ ป้านิดแก บอกว่าจะเอาเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้า ตามนั้นเลยครับป้านิด จัดการ ตามใจลูกค้าเลย ลูกค้าอยากได้สีฟ้า เดี๋ยวผมจัดสีฟ้า ฟ้าล้อสีบรอนซ์ให้นะครับ ฟ้าล้อสีบรอนซ์ หรืออาจจะเป็นล้อสีแดงให้ก็ได้นะครับ โอเคครับ หัวตัดหญ้าเฮา สวยงามครับ ตามท้องเรื่อง กะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ กะจั่งใดก็ฝากกด ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด อุปกรณ์การเกษตร เพื่อพี่น้องชาวเกษตรกรของเฮานะครับ ไผอยากได้อีหยังแบบใด ถ้าช่างเฮ็ดได้นะครับ ก็จะเฮ็ด ช่างผู้นี้มักเฮ็ดตามใจลูกค้านะครับ ลูกค้ามักแบบใดเฮ็ดตามใจเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าก็ยังคงเอกลักษณ์ของเจ้าของอยู่นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามให้ผมแน่นะครับ ผมเองผมอาจจะยังเฮ็ดคลิปยังบ่เก่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความรู้ได้ไปศึกษาต่อ ศึกษาความรู้เรื่องการเฮ็ดคลิปแล้ว ผมก็จะพัฒนาคลิปของผมให้มันดีกว่านี้นะครับ หรือเพื่อนพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกร อยากให้ผมเฮ็ดอีหยังลองคอมเมนต์มาครับลอง ถ้า กดเข้าไปในช่อง YouTube บ่ได้ เพราะผมก็ยังบ่เก่งเนาะ กะเข้าไปในหน้า Facebook ผมก็ได้เด้อครับเด้อ บ้านไร่เพียงสุขฟาร์มเด้อครับเด้อ เข้าไปกดข้อความฝากติดตาม ให้กำลังใจกันได้นะครับ ขอบคุณละครับ